เอ้ยเอ้ยกูเห็นนะยิ้มที่มุมปากอะสนิทกันมานานกูจับพิรุธได้เลย
กูเคยโกง เงินมึงจริงหรือหลอก
โกงไม่รู้แต่ขอแตะเอียกูเคย ครับ
พูดชื่อไอ้เฮียอย่าเพิ่งเล่นดิ
เชฟหนุ่ยครับผม
ทำไมต้องพูดเชฟด้วยวะ โกไม่รู้เป็นเชฟเหรอไม่บอกไงกุ๊กหนุ่ย
กุ๊กหนุ่ยครับผม
เติร์ดครับ
ครับ
เป็นเพื่อนกันประมาณ30 ปีครับเปิดไปเดียวแล้วมึงอ่าน
อันนี้คือความลับกู เปิดกูชอบนั่งชักโครกกลับด้านจริงหรือหลอก คนเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ พูดอย่างนี้กูก็รู้ดิ
ทำทำไมวะ
หลอกมึงท่าทางมึงอ่ะทำให้กูดูออกแต่ว่าส่วนตัวกูคิดว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่มึงหยิบมากูรู้อยู่แล้ว
จริงป่ะเพราะเราสนิทกัน
กูรู้หมดว่ามันจริงหรออันนี้หลอกไอ้เหี้ย
จริง ไม่อันนี้มันต้องอธิบายก่อน
โม
จริงจริงจริงอันนี้มันต้องอธิบายก่อนแต่ก่อนกูชอบอ่านหนังสือไงขอลุกขึ้นนั่งให้ดูได้ป่ะ
ได้
มันเป็นอย่างนี้ชักโครกมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะส่วนกูไม่ได้นั่งทุกครั้งนะแต่ว่าชอบ
นั่งทุกครั้งได้ไม่เป็นไรกูไม่ได้ตัดสินอะไรมึง
เนี่ยนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้แล้ว
มึงจะนั่งทุกครั้งก็ได้ไม่เป็นไร
ก็ในมือก็ถือหนังสืออ่านอย่างนี้ไงไม่เจ๋งหรอ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
กูนึกว่าบอกมาแล้วมึงจะว้าวนะเนี่ย โอเค
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
จริง เอ้ยกูเห็นนะยิ้มที่มุมปากอะสนิทกันมานานกูจับพิรุธได้เลย
กูเคยโกง เงินมึงจริงหรือหลอก
ขอแถลงก่อนโกงไม่รู้แต่ขอแตะเอียกูเคย
เขายืมอยู่เรื่อยๆเคย
เอ๊ะเกินบ้างเปล่าวะ
กูเคยโกงเงินมึงจริงหรือหลอกโกงคือโกงไง
ไม่น่ามีฮะกูว่าหลอกอะนี่ตอบจริงมากูเดินออกเลยเนี่ย
คงไม่สนิทกันแล้ว
หลอกอยู่แล้ว
หลอกครับ
สบายใจขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้มีแอบแวบๆคิดเหมือนกัน กูเคยเอากางเกงในมึงมาควงเล่นในที่สาธารณะจริงหรือหลอก
อันนี้ฟังดูเหมือนเรื่องจริงเลยนะ
กูดูเป็นคนงั้นเหรอวะ
ดูคนนี้ มึงไม่จำเป็นต้องแอบไงเรื่องเนี้ย เพราะว่ามึงบอกกูกูว่าเอาให้มึงควงเลย
กูอาจจะควงสองมือเลยก็ได้
ใช่มึงจะควงกี่อันก็ได้เฮียอันนี้มึงไม่ต้องแอบหลอกไอ้เฮีย
หลอกครับหลอกครับหลอกครับ
จริงเหรอ เอ๊ะนี่มันชัดๆอยู่แล้วเปล่า กูเคยจีบแฟนมึงจริงหรือหลอก
มีแต่เรื่องผิดใจทั้งนั้นเลยนะของมึงเนี่ย ทั้งโกงเงินกูทั้งจีบแฟนกู
ไม่
เฮ้ยมันยืนยิ้มด้วยวะ ไม่ได้ยิ้มให้กูได้ยิ้มให้มึงด้วย ตอนแรกบอกเฮ้ยวันนี้เธอไม่ต้องมาหรอกจะมาให้ได้
ไปอ่ะ ไม่จริง
หมายถึงอะไรนี่มึงเฉลยเหรอ
ไม่จริงกูเฉลยไม่จริงเรื่องหลอก
อันนี้มีลุ้นบอกเลย กูเคยเอาอาหารหมา คลุกข้าว ให้มึงกินจริงหรือหลอก
แม่งเป็นเชฟด้วย
มึงจำได้ป่ะ
อันนี้ถ้าจริงเลิกคบมึงเลย กูว่ามันไม่ตลก ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงมึงไม่ควรเอามาตั้งแต่แรกแล้วมึงอะทำอาหารให้กูกินตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เฮ้ยบอย
ไก่อะ
หมูด้วย
อันนั้นไม่รู้คุกเปล่าแต่ว่ารสเหมือนอาหารหมาเลย
หมูดำๆอ่ะ
หมูน้ำไหน ทำให้กูหลายทีแล้วแต่ว่ายุคแรกๆอ่ะ
หมูสิ หมูกระเทียมไง
เป็นไม่ได้เหมือนกันนะเพราะยุคแรกๆรสเหมือนอาหารหมาจริงๆพูดจริงแดกไม่ได้เลย <laughs> กูไม่เชื่อเพราะว่ามึงอ่ะเป็นคนที่จริงจังเรื่องอาหารเว้ยมึงไม่มีทางเอาอาหารหมาเข้าไปใส่ในอาหารของมึงมึงไม่เล่นแบบนี้เพราะมึงเป็นเชฟ
เออหลอกครับผม เอ้ยวิเคราะห์ได้ดีวิเคราะห์ได้ดีวิเคราะห์ได้ดี
กูเคยร้องไห้ทุกวันเพราะมึงจริงหรือหลอก
โอ้โหวันนี้รู้เลย
จริงหรือหลอก
จริง
เรื่องอะไร
เรื่องตอนที่มึงไปออสไงตอนที่ไปถึงตอนแรกๆอ่ะแล้วมึงก็
เพราะมึงอะเหรอ
เพราะเพื่อนๆด้วยละมั้งที่มึงบอกว่ามึงไปออสแล้วก็
จำไม่ได้
เหงามั้ง
เหงาแล้วกูร้องไห้เหรอ
ใช่ป่ะใช่ป่ะตอนม.3 อะที่ตอนมึงไปแรกๆเลย
อ๋อนั่นกูก็ร้องไห้หาแม่หาพ่อด้วยไม่ได้หามึง
ไม่มึง ร้องไห้หาเพื่อน
มึงคิดว่ากูร้องไห้หามึงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ก็น่าจะมีเอี่ยวหน่อยๆ
<laughs> ไม่ใช่ แต่นี่คือเรื่องจริงมึงจำไม่ได้เหรอเนี่ย
เอ้ยกูต้องร้องไห้ป่ะเนี่ยได้เตรียมทิชชู่มาเลย
มึง เคยขอโทษกูเลย ไม่แต่มันเด็กมากม.ต้นมั้ง
เที่ยวปืนยิงป่ะ
โอ้ยอันนั้นกูร้องไห้กูเจ็บสัตว์ ไอ้เหี้ย แม่ง
ถามเจ็บเปล่า
เอาปืนมายิงตูดไอ้เหี้ยอันนี้กูหมายถึงร้องไห้เพราะสะเทือนใจอันนั้นมันเจ็บ
เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไร
ม.ต้นมั้งที่มันมีทีหนึ่งที่พวกมึงแบบเลิกคบกูหมดเลย
อ๋อนี่นึกออกเหมือนกัน
ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่ง แล้ว มันไม่เกี่ยวกับมึงมันไม่เกี่ยวกับเพื่อนสนิทหลายๆคนแต่ว่ามันรวมกันหมดเพื่อเลิกคบกูแต่ว่ามึงขอโทษกูแล้วใน
เออ
friendship
เหี้ยจะร้องไห้วะ
จำไม่ได้
จำได้
ทำไมเลิกคบกูตอนนั้นเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่รู้เหมือนกันวะ อย่ามาดึงดราม่าได้ป่ะกูไม่ได้แนวนั้นเฮีย
เดี๋ยวคลิปคนไม่ดูนะเว้ย
ช่างแม่งเลย
ความจริงมันไม่มีอะไรจะบอกกันเพราะว่า มันเหมือนมีอะไรมันก็พูดกันอยู่แล้วอะ
มันน่าจะเกินอันนั้นไปแล้วเนอะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่มีแบบเรื่องผิดใจหรือไม่มีต่อให้แบบทำอะไรขึ้นมาที่อาจจะคนทั่วไปอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องผิดใจกันแต่เราก็จะเข้าใจใช่เราก็จะรู้ว่าแม่งไม่มีทางไม่มีอะไร
อะไร คือถ้าไม่เข้าใจก็ด่ากันนะ ก็ไม่มีอะไรก็คบกันมาตั้งนานก็ไม่น่ามีอะไรแบบมันกับผมก็สนิทกันมากๆอยู่แล้วอะก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม
ตั้งแต่อนุบาลเลยว่าง่ายๆแล้วก็มาเจอกันที่เซนต์คาเบรียลอีก
อืมอืม อืม
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดจนมานั่งถ่ายอยู่ตอนนี้
ตั้งแต่ผมเยอะอยู่เลยแต่ก่อนอะ
แสกกลางด้วย
เราดูความแสกกลางแสกกลางอย่างนี้เลย
ทรงอะไรนะ
ทรงแหกควาย
<laughs> พูดหยาบได้ด้วยเหรอ นั่นแหละก็ไม่มีอะไรก็ประมาณเนี้ยครับ